ไม่ดีดีได้มาเลยเนาะ เลย
ครับ
เกี่ยว
นะลุง
ช่วยกันช่วยกัน ดีนะช่วยกัน
รอนะลงมาอยู่ ผมก็เลือกท่านเสรีเลย
ช่วยกัน ไม่เป็นไรเนาะ ไปหมอมา
ได้ค่ะในนามของห้องฉุกเฉินแล้วก็รถพยาบาลนะคะของโรงพยาบาลปทุมธานีขออนุญาตกล่าวขอบคุณนะคะชมรมรถสวยกาญจนาแล้วก็ท่านผู้ลงทุนด้วยนะคะที่กรุณามอบยนต์ให้เขาเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกของโรงพยาบาลเลย
อันนี้ชิ้นแรกเลย
ใช่ค่ะคงเป็นประโยชน์กับประชาชน
นี่เป็นตัวแรก
ที่ นี่นะคะเป็นอุปกรณ์ชื่อ Oxilator
อันนี้ออกมา
ใช่ค่ะเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ช่วยลดการติดต่อ เชื้อที่โอกาสจะแพร่ไปสู่เจ้าหน้าที่ได้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกของทางโรงพยาบาลปทุมธานีที่เราจะช่วยลดการติดเชื้อแก่เจ้าหน้าที่แล้วก็ให้ประโยชน์สูงสุดแก่คนไข้ในการช่วยหายใจค่ะ
นี่ แล้วบอกเฉพาะชิ้นนี้ชิ้นเดียวเกือบ100,000
ค่ะ
บาท
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วน้องๆจัดให้กี่ที่เนี่ย
20ใช่ไหมคะที่แจ้ง
มีหน่วยงานเพียงแต่ว่าเป็น เนี่ยน้องรักผมเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับเขาก็มีธุรกิจอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขารวมกลุ่มกันนะไม่ว่าจะเป็นรถสวยรถยูทอะไรก็ตาม นะแล้วเขารวมมาเนี่ยไม่ได้ใช้เงินน้อยๆเขาช่วยทั่วประเทศนะเนี่ยส่งไปถูกไหมน้องๆเขาเจตนาเขาส่งไปทั่วประเทศเลยแล้วเรายิ่งดีใจ นะพอน้องๆนี่บอกมาผมก็ยินดีเลยแล้วให้เขาพยายามช่วย เพราะอะไรเพราะแพทย์พยาบาลพวกนี้ถือว่าเป็นทัพหน้า นะครับแล้วก็มีอัตราเสี่ยงสูงนะสูงกว่าพวกเราเพราะอยู่ติดกับคนไข้อันนี้ชื่นชมนะ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วผมเองวันนั้นก็ได้ทอดพระป่าแล้วก็นำกันมาให้กับคุณหมอไกลๆแล้ว200,000นะวันนี้แต่วันนั้นรับปากไว้แล้วว่าเอาแอลกอฮอล์มาให้ 1,200 ขวดแต่ถามคุณหมอว่าเฮ้ยคุณหมอเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมีกี่คนคุณบอก100 ขวดเพื่อให้เจ้าที่ทุกคนได้ใช้ติดตัวเพราะเขามีความเสี่ยงมากกว่าเรา นะอันนี้ไอ้ไหนท่านประธาน
นำ mask shield แล้วก็หน้ากาก N95 ครับแล้วก็มีชุดPPE มาร่วมบริจาคแล้วก็สำคัญก็จะมีอุปกรณ์ช่วยหายใจครับ แล้วก็เราบริจาคมาแล้ว 20 กว่าที่ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะส่งไปให้ทางโรงพยาบาลที่อยู่ไกลครับที่ไม่ค่อยได้รับความดูแล
ของเรานี่ใช้ชื่อเป็นกลุ่มอะไรหรือว่าเราเป็นประธานในอะไรฮะ
ชมรมรถสวยกาญจนาครับร่วมกับสมาคมรถยนต์ผู้ประกอบการใช้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้คือนายกสมาคมครับ
อ๋อนายก <coughs> เอาพูดหน่อยที่นะ
ครับก็วันนี้นะครับทางสมาคมรถยนต์ใช้แล้วแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มีความประสงค์นะครับ อยากบริจาคนะครับ สิ่งจำเป็นนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการช่วยแพทย์นะครับ เพื่อในการรักษาผู้ป่วยนะครับ วันนี้นะครับสมาคมนะครับ ได้เดินหน้านะครับ ช่วยทั้งประเทศเลยนะครับ เพราะว่าในประเทศเรามีคนที่เป็นสมาชิกชมรมเราสมาคมเราอยู่เนี่ยประมาณ 25 ชมรมทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้สมาคมได้เดินเรื่องนะครับ ให้ทุกชมรมเนี่ยนำอุปกรณ์การแพทย์ไปบริจาคในทุกจุดของประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือแพทย์จริงๆครับผม อะไรนะที่มาที่โรงพยาบาลปทุมธานีครับผมเป็นที่แรกเริ่มโครงการที่นี่ที่แรกเลยครับผม
โอเคนะ ได้ นี่แล้วเดี๋ยวเติมได้นะที่
<laughs>